เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี โค้ชและพี่พี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่เจ็ดมิถุนายนครับก็ยังอยู่ในศึกฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกแล้วก็พวกบอลกระชับมิตรต่างๆนะครับวันนี้ครับห้าคู่ของโค้ชจะมีอะไรครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้ที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวการันตีตัว วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลไทยบอลเอเชียบอลกระแสพี่ๆจะเอาไปจับคู่รวมเป็นอัลบั้มหรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยนะครับแถมในกลุ่มเราครับยังมีกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำแนะนำดีๆมากมายเลยครับเรามีอัปเดตแนวทางบอลสดและดูบอลสดฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยครับใครที่ไม่อยากพลาดก็ลองเข้ามาเปิดใจเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยครับบอกไว้เลยครับไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกเลยนะครับคู่แรกครับเราไปดูในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับทีมชาติบอสเนียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติซานมาริโนโดยอันดับโลกของพวกเขาครับตอนนี้ครับบอสเนียครับอยู่อันดับที่เจ็ดสิบของโลกครับส่วนซานมาริโนครับอยู่อันดับที่สองร้อยสิบของโลกครับโดยในรอบคัดเลือกครับพวกเขาอยู่ในกลุ่ม เอช ครับร่วมกับทีมชาติโรมาเนียไซปรัสแล้วก็ออสเตรเลียครับอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านบอสเนียครับหลังจากฝูงณตอนนี้ครับแข่งไปสองนัดมีอยู่หกคะแนนครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนซานมาริโนครับอยู่อันดับบ๊วยครับอันดับที่ห้าแข่งไปสองนัดมีศูนย์คะแนนครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านบอสเนียชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับโดยนัดล่าสุดครับเป็นการชนะสองนัดติดต่อกันครับเปิดบ้านชนะไซปรัสสองประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนชนะโรมาเนียศูนย์ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอเนเธอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนแพ้เยอรมันเจ็ดประตูต่อศูนย์และเปิดบ้านแพ้ฮังการีศูนย์ประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนซานมาริโนครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับนัดล่าสุดก็แพ้สองนัดติดต่อกันครับเปิดบ้านแพ้โรมาเนียหนึ่งประตูต่อห้าออกไปเยือนแพ้ไซปรัสสองประตูต่อศูนย์ชนะลิกเทนสไตน์หนึ่งประตูต่อสามเปิดบ้านเสมอยิบรอลตาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและออกไปเยือนแพ้อันดอร่าสองประตูต่อศูนย์ครับสถิติการพบกันของคู่นี้ครับเจอกันมาแล้วสองครั้งครับนัดล่าสุดเมื่อปี สองพันห้า ครับบอสเนียเปิดบ้านชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับและในสองนัดที่เจอกันครับเป็นทางฝั่งของบอสเนียชนะทั้งหมดเลยนะครับและเป็นการชนะห่างถึงสองประตูถึงสามประตูขึ้นไปครับโดยทีมชาติบอสเนียครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยผู้เล่นคาดหวังของพวกเขาครับตัวทีเด็ดของพวกเขาครับศูนย์หน้าอย่างเอเอเมดินเดมิโรวิชครับศูนย์หน้าสโมสรสตุตการ์ดครับที่ฤดูกาลที่ผ่านมาครับกดไปแล้วถึงสิบห้าประตูครับกับสองแอสซิสต์ครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนซานมาริโนครับก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับมองที่จำนวนประตูรวมครับ สี่จุดห้า ประตูครับสูงต่ำโดยคู่นี้ครับเจ้าบ้านบอสเนียครับถือว่าเป็นทีมที่เหนือกว่าทุกด้านครับเมื่อเจอกับซานมาริโนครับด้วยตั้งแต่เรื่องของประสิทธิภาพการเล่นผลการแข่งขันแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นครับคาดว่าจะคว้าชัยชนะอย่างไม่ยากเย็นครับแต่เมื่อดูในเรื่องของจำนวนประตูรวมครับ สี่ สี่จุดห้า ประตูครับโค้ชมองว่าสถิติที่พบกันที่ผ่านมาครับยิงห่างกันประมาณ สองถึงสาม ประตูเท่านั้นครับโค้ชมองคู่นี้ครับฟันธงเลือกเชียร์มองล่างครับคู่ต่อไปครับทีมชาติอันดอร่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติอังกฤษครับโดยอันดับโลกล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านอันดอร่าครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามของโลกครับส่วนอังกฤษอยู่ที่อันดับสี่ของโลกครับโดยตารางคะแนนล่าสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับทั้งสองทีมครับอยู่ในกลุ่ม เค ครับร่วมกับทีมชาติอัลบาเนียลัตเวียแล้วก็เซอร์เบียครับทีมชาติอังกฤษครับเป็นจ่าฝูงครับอยู่อันดับหนึ่งครับแข่งไปสองนัดมีอยู่หกคะแนนครับส่วนอันดอร่าครับอยู่อันดับที่ห้าครับอันดับบ๊วยครับแข่งไปสองนัดมีศูนย์คะแนนครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านอันดอร่าครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับนัดล่าสุดออกไปเยือนแพ้แอลบาเนียสามประตูต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้ลัตเวียศูนย์ประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนเสมอมอลตาศูนย์ประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนแพ้มอนโดวาศูนย์ประตูต่อหนึ่งและเปิดบ้านชนะซานมาริโนสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษทีมเยือนครับผลงานยอดเยี่ยมครับชนะห้านัดติดต่อกันครับโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะลัตเวียสามประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะแอลเบเนียสองประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะไอร์แลนด์ห้าประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนแพ้ออกไปเยือนชนะกรีกศูนย์ประตูต่อสามและก็ออกไปเยือนชนะฟินแลนด์หนึ่งประตูต่อสามครับโดยสถิติที่พบกันห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจอกันห้าครั้งก็เป็นทางฝั่งของอังกฤษนะครับชนะไปรวดเลยนะครับไม่เคยแพ้ให้กับอันดอร่าเลยนะครับอันดอร่าครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับส่วนทีมชาติอังกฤษครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของอังกฤษครับต่อไป สามจุดห้า ลูกครับโดยต้องบังคับให้อังกฤษชนะสี่ประตูครับถึงจะยิ้มเต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองว่าอังกฤษเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับทั้งด้านคุณภาพผู้เล่นและสถิติที่ผ่านมาครับวันนี้ครับเป็นเกมที่อังกฤษครองเกมแล้วก็โจมตีอยู่ทางเดียวครับน่าจะเป็นแบบนั้นครับตลอดทั้งเกมครับโดยที่ทางฝั่งของอันดอร่านะครับไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็ต้านต้านทานยากได้แน่นอนครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติอังกฤษครับยิงสี่เม็ดขึ้นแน่นอนครับคู่ต่อไปครับทีมชาติฟินแลนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับโดยอันดับโลกของพวกเขาครับเจ้าบ้านฟินแลนด์ครับอยู่อันดับที่หกสิบเก้าของโลกครับส่วนเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับที่หกของโลกครับโดยในรอบคัดเลือกครับในรายการนี้ครับพวกเขาอยู่ในกลุ่ม จี ครับร่วมกับทีมชาติโปแลนด์ลิทัวเนียแล้วก็มอลตาครับอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านฟินแลนด์ครับหลังอันดับรองจ่าฝูงครับแข่งไปแล้วสองนัดมีอยู่สี่คะแนนครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับเพิ่งเริ่มนัดนี้เป็นนัดแรกครับเพราะว่าติดในเรื่องของรายการฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับไปดูฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านฟินแลนด์ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับโดยนัดล่าสุดครับออกไปเยือนเสมอลิทัวเนียสองประตูต่อสองครับออกไปเยือนชนะมอลต้าศูนย์ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านแพ้กรีกศูนย์ประตูต่อสองออกไปเยือนแพ้ไอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์และเปิดบ้านแพ้อังกฤษหนึ่งประตูต่อสามครับส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับโดยนัดล่าสุดครับในรายการฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแปดทีมสุดท้ายครับพบกับสเปนสองครั้งครับออกไปเยือนแพ้สเปนสี่ประตูต่อส สาม แล้วก็เปิดบ้านเสมอสเปน สอง ประตูต่อ สอง ครับ ออกไปเยือนเสมอกับบอสเนีย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เปิดบ้านถล่มฮังการี สี่ ประตูต่อ ศูนย์ และออกไปเยือนแพ้เยอรมัน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับไปดูสถิติที่พบกัน ห้า เกมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับ เป็นทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับเอาชนะไปทั้งหมด สี่ ครั้งครับ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ โดยนัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับในรายการยูโรรอบคัดเลือกครับเนเธอร์แลนด์ออกไปเยือนชนะฟินแลนด์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับโดยเจ้าบ้านฟินแลนด์ครับจะมาในระบบ ห้า สาม สอง ครับส่วนทางทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนเนเธอร์แลนด์ครับต่อ หนึ่ง ลูกควบลูกครึ่งครับซึ่งก็บังคับให้เนเธอร์แลนด์ต้องชนะ สอง เม็ดครับถึงจะยิ้มเต็มปากครับโดยโค้ชมองคู่นี้ครับเนเธอร์แลนด์ครับมีศักยภาพเหนือกว่าชัดเจนครับกับฟินแลนด์ครับโดยที่ที่ผ่านมาครับเนเธอร์แลนด์ก็จบในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกคือในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับอกหักมาแล้วนะครับเหลือนัดนี้ครับเป็นการโฟกัสในเรื่องของฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับคาดว่าวันนี้ครับฟอร์มของเนเธอร์แลนด์ครับน่าจะไม่สะดุดครับแล้วก็จะคว้าชัยไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับลุ้นเม็ดที่สองได้เลยครับคู่ต่อไปครับออสเตรียครับพบกับทีมชาติโรมาเนียครับโดยอันดับโลกล่าสุดของพวกเขาครับทีมชาติออสเตรียครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลกครับส่วนทีมชาติโรมาเนียครับอยู่อันดับที่ สี่สิบห้า ของโลกครับในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับพวกเขาอยู่ในกลุ่ม เอช ครับร่วมกับทีมชาติบอสเนียไซปรัสแล้วก็ซานมาริโนครับโดยอันดับล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านออสเตรียครับเพิ่งเริ่มเล่นในรายการนี้เป็นนัดแรกครับส่วนทีมชาติโรมาเนียครับอยู่อันดับที่สองครับแข่งไปสองนัดมีอยู่สามคะแนนครับไปดูฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านออสเตรียครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับโดยนัดล่าสุดครับฟอร์มสะดุดครับออกไปเยือนแพ้เซอร์เบียสองประตูต่อศูนย์เปิดบ้านเสมอเซอร์เบียหนึ่งประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอสโลวีเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนชนะคาซัคสถานศูนย์ประตูต่อสองและเปิดบ้านถล่มนอร์เวย์ไปห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งของโรมาเนียครับฟอร์มดีครับช่วงห้านัดล่าสุดครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยนัดล่าสุดครับออกไปเยือนถล่มซานมาริโนมาหนึ่งประตูต่อห้าครับเปิดบ้านแพ้บอสเนียศูนย์ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านถล่มไซปรัสไปสี่ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านถล่มโคโซโวไปสามประตูต่อศูนย์และออกไปเยือนชนะลิทัวเนียหนึ่งประตูต่อสองครับโดยสถิติการพบกันของคู่นี้ครับห้าครั้งล่าสุดครับเป็นทางฝั่งของออสเตรเลียครับดูเหนือกว่าครับชนะสองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับเป็นทางฝั่งของออสเตรเลียครับออกไปเยือนชนะโรมาเนียศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยวันนี้เจ้าบ้านออสเตรียครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งของโรมาเนียครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับต่อหนึ่งลูกครับซึ่งบังคับให้เจ้าบ้านต้องยิงถึงสองประตูครับถึงจะยิ้มเต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองว่าออสเตรียครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับแต่เมื่อดูฟอร์มที่ผ่านมาครับฟอร์มสะดุดไปครับแพ้ให้กับเซอร์เบียไปสองประตูต่อศูนย์ครับเรื่องของการสร้างผลกำลังใจน่าจะถดถอยลงครับเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของเกมรับอยู่นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนโรมาเนียครับมีเกมรุกแล้วก็มีผู้เล่นที่พอที่จะสู้ได้ครับแล้วก็ เรื่องของแข็งของพวกเขาครับเกมรับที่เป็นเกมรับและโต้ของพวกเขาครับโรมาเนียครับก็มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงครับโค้ชฟันธงคู่นี้ครับวันนี้ดูแล้วโรมาเนียครับน่าจะต้านทานอยู่ครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติโรมาเนียครับกลับไปมีแต้มแน่นอนครับคู่ต่อไปครับทีมชาติแอลบาเนียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเซอร์เบียครับโดยอันดับโลกล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านแอลบาเนียครับอยู่อันดับที่ หกสิบหก ของโลกครับส่วนเซอร์เบียครับอยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลกครับโดยรายการรอบคัดเลือกครับทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม เค ครับร่วมกับทีมชาติอังกฤษรัสเวียแล้วก็อันดอร่าครับโดยอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแอลบาเนียครับอยู่อันดับรองจ่าฝูงณตอนนี้ครับแข่งไปสองนัดมีอยู่สามคะแนนครับส่วนทางฝั่งของเซอร์เบียครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันนัดแรกในกลุ่มของพวกเขานะครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแอลบาเนียครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะอันดอร่าไปสามประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนแพ้อังกฤษสองประตูต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้ยูเครนหนึ่งประตูต่อสองเปิดบ้านเสมอสาธารณรัฐเช็กศูนย์ประตูต่อศูนย์และออกไปเยือนชนะจอร์เจียศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งของเซอร์เบียครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะออสเตรียไปสองประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนเสมอออสเตรียหนึ่งประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอเดนมาร์กศูนย์ประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนเสมอสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและออกไปเยือนแพ้สเปนสามประตูต่อศูนย์ครับโดยเจ้าบ้านแอลบาเนียครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเซอร์เบียครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับนำทีมโดยศูนย์หน้าดูซานวลาโฮวิชครับศูนย์หน้าสโมสรยูเวนตุสครับที่ฤดูกาลที่จบไปแล้วครับกดไปสิบประตูกับสี่แอสซิสต์ครับก็พร้อมลงสนามในวันนี้ครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเซอร์เบียครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งก็หมายถึงเซอร์เบียต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองว่าแม้ว่าทีมชาติแอลบาเนียครับจะมีผลงานที่ดีในบ้านครับและมีความมั่นใจจากชัยชนะเหนืออันดอร่าในนัดที่ผ่านมาครับแต่การเผชิญหน้ากับเซอร์เบียครับที่มีผู้เล่นคุณภาพครับแล้วก็ประสบการณ์สูงครับในระดับนานาชาติครับอาจเป็นงานยากของพวกเขาครับเซอร์เบียมีแนวรุกที่แข็งแกร่งครับอย่างเช่นวลาโฮวิชนะครับกองหน้าตัวความหวังของพวกเขาครับก็มีจุดแข็งในเรื่องของเกมรุกครับและสร้างความแตกต่างได้นะครับในเกมนี้ครับเชื่อว่าเซอร์เบียครับจะมาเอาอยู่ครับกับอัลบาเนียครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เซอร์เบียครับวันนี้มีสามแต้มแน่นอนครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับห้าคู่ของโค้ชวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนโค้ชก็เชียร์ไปพร้อมกันและลุ้นไปพร้อมกันนะครับส่วนสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็ฝากสมัครกันได้ที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า ครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวเน้นทั้งตัวการันตีครับตัว วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยุโรปบอลไทยบอลเอเชียบอลกระแสครับพี่ๆจะเอาไปจับคู่รวมเป็นอัลบั้มหรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับในกลุ่มเราครับยังมีกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่คอยให้แนวทางดีๆครับเรามีอัปเดตทางเรามีอัปเดตแนวทางบอลสดครับและดูฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับใครที่ไม่อยากพลาดก็เข้ามาเปิดใจครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยครับไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามครับกับแนวทางดีๆที่โค้ชนำเสนอไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ